ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะ โอ้ อ่า แต่ก่อนมันดูน่าเบื่อมาก ไป ฟาร์ม sugar cane โอ้โห เก้าอันแล้วอ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ได้แล้วนะ อันนี้ยังเป็นเพชรฟูอยู่นะครับ โอ้ย อันนี้เป็นซีซั่นแรก อี พี แรกเลย ที่เราได้ทำ Minecraft นะ copper เอาไว้ทำอะไร ไม่รู้ แต่ขุดไว้ก่อน โอเค อาจจะทำบ้าน copper ได้ ไม่ได้ enchant อะไรเลย เพราะว่าต้อง ต้อง ต้องใช้แบบของเยอะมาก ลงมาหาทานดีกว่า นั่นไงค่ะ ว่าตกมาอีก สวัสดีนะ บอย ตกอีกแล้ว โอเค มันอาจจะดูน่าเบื่อหน่อย อันนี้ไม่ได้เพิ่มความเร็วอะไรเลยนะ ตรงนี้ทำให้ไม่ตก ในทางข้างบนนะ นี่ไง ขุดฐาน ไป ไปหาข้างบนกัน ข้างบนอาจจะแร่ไม่เยอะนะ ฮะ ไม่เยอะตรงไหนเนี่ย ฐานโคตรเยอะ เราต้องระวังไว้ก่อน เผื่อตก ถ้าเราเจอเหล็กเราก็ดีนะ ตอนนี้ก็ใช้ที่ขุดเหล็กอยู่แหละ ก็เคยเจอเหล็กแล้ว เหล็กแต่ก่อนมีห้าสิบอัน แต่ใช้ไปหมดแล้วนะ แสงจากข้างล่าง มันไม่เยอะมากเท่าไหร่ ลองไปเก็บ เกือบตาย <coughs> เกือบตายอ่ะ เฮ้ย ทำไมเจอ copper เยอะจังเลยนะ อืม copper อีกแล้ว ขุดไปดูดีกว่า อาจจะเจอเหมืองข้างล่างก็ได้ วายติดลบน่าจะมีอยู่นะ เฮ้ยคงไม่มีหรอก ไป คงไม่รู้หรอกว่าผมคิดอะไรอยู่ มันต่อบล็อกได้เร็วขนาดนี้ ต่อไม้ดีกว่า โอเค มีแค่ทางเดียวแหละ เพจฟูแล้วก็ตายของไม่ตกด้วยนะ ถ้าเสียใจก็ไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าตายก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่แปลว่า เรานั้น ผิดทาง ผิดทาง มาผิดทาง เฮ้ย แต่นี่น่าจะเป็นทางกลับบ้านนะ <coughs> โทษทีนะครับ เจ็บคออยู่ ไป ขึ้นไป กลับบ้านดีกว่า บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ทางไหน หลังทางนี้เชื่อมต่อกับบ้านนะ นี่ไง ทางบ้านล่ะ โอเค ขึ้นบ้านกัน โอเค บ้านสวยไหม ไม่สวยหรอก มันจะดูไม่เข้ากันนะ อันนี้เตรียมสำรอง ยังไม่ถึง อันนี้ฐานเท่าไหร่ ฐานสามสิบสาม โอเคดีอีกเลย เราน่าจะเป็นมอดอะ เราน่าจะลงมอดไป ปึ๊บปึ๊บ มีเจ็ดอัน เฮ้ เหลือแค่อันเดียว ไม่มีอะไรใช้แล้วอะ เอาเหล็กดีกว่า เหล็กมาแลก เหล็กสี่อันมาแลกดีกว่า ยอมเพื่อประตูมิตินะ นอนกัน คนคงสงสัยว่าห้องนี้คืออะไร ห้องเก็บของ เหล็กอยู่ไหนนะ นี่ไงเหล็ก เหลือแค่อันเดียวจริงๆนะ เย้ ให้ฉันแลกเดี๋ยวนี้ นี่ไง มา ได้ละ โอเค เอาเหล็กไปเก็บกัน เราคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่เพื่อประตูมิติ มันจะเป็น ที่ลงเลย โอเค ที่เหลือก็รอตอนกลางคืน ครับ อันนี้ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ โอเคครับ ทำเสร็จ ไหน I G โอ้ย น่าเบื่อจัง โอเค ไป ทำเซตมิดไนท์ แล้วมันจะพอมาใช่ไหม คิดว่าน่าจะแถวนี้
พวกเรานั่งให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะกราบพระพร้อมกัน
นี่ไง
เดี๋ยวกราบพระอาจารย์ได้เลย สวัสดี
แค่หกอันนี้วะ โอเค ไปประตู
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
โอเคไป
เทมิ
เอาไว้ตรงนี้
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
เครื่อง นี่ไง นี่ไงประตูมิติ โอเค
ทุกคนนั่งตามสบาย วันนี้ก็
ที่ไหนเนี่ย
เป็นโอกาสดีเนาะที่เรามีโอกาสได้ อาราธนานิมนต์พระมหาสมบุญฉันทโก ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดเขาสนามชัยหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และอีกรูปหนึ่งจะเป็นพระอาจารย์พระมหาต่อ
ไป เธอ วับฉัน
ภูริวัฒโก สำนักปฏิบัติธรรมพุทธเมตตาวัดใต้หัวหินประจวบ
มาเดี๋ยวนี้
ไม่ห่างกัน ก็เป็นโอกาสดีที่เรา
อืม
ได้มีโอกาสที่พระอาจารย์
ไม่ไม่ไม่
เมตตา ในการที่จะมา อธิบายแสดงธรรม
โอ้ย
ของพระพุทธเจ้า ในวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้พวกเราสงบเสงี่ยมเตรียมตัวตั้งใจมีความเคารพต่อพระธรรม ด้วยความเคารพนบนอบต่อพระอาจารย์ทั้งสองรูปในการแสดงธรรม แล้วก็อย่าส่งเสียงเราต้องเป็นผู้มีเสียงอันน้อย พวกเราก็มีความสงบร่มเงียบกันอยู่แล้วแต่ขอให้สงบมากขึ้น อธิบาย
อ้าวประตูมิติหายไปไหน
นิมนต์พระอาจารย์ทั้งสองรูปเลยครับ
โอ้ย โอเคไปให้กลับบ้านไป ไปให้ฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้
น้อมแด่
ให้ฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ขอความเจริญจงมีแด่สาธุทุกรูป
โอเค
จงมีญาติโยม
ไปแกเห็น
สาธุชนทุกท่าน ขอเรียนเชิญโยมอาจารย์เดี่ยวเนาะ
เมื่อสักครู่ก็ได้ฟังก็รู้สึก ชอบใจนะ อมยิ้มสงบเสงี่ยมเจียมตัว แบบสงบเสงี่ยมอย่างเดียวไม่ต้องเจียมตัวได้ไหม อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาธรรมะ อาตมาเองถ้าจะมาพูดกับคนเป็นพันๆ โดยมากจะจะอบรมเด็กนักเรียน ให้โอวาทเด็กนักเรียน อันนี้มี สองพัน สามพัน คน แล้วแต่ว่าโรงเรียนไหนมีนักเรียนมากน้อยแค่ไหน ก่อนหน้านี้เคยทำงานให้กับศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยวัดบวร สมัยอาจารย์เจ้าคุณวัดบวร ตอนหลังมาก็เลยไปศึกษาอบรม โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ ธรรมะ ที่เราได้ยินได้ฟัง
ไม่คุ้มเลย
บางครั้งบางที เวลาที่เรา
เฮ้ยไม่คุ้มเลยไปละ
อยู่ในสถานที่ใดก็ตาม
ส
แล้วเรา
สำหรับวันนี้จะไปไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
รู้สึก
โอ้ย
ผิดใจหรือ
เหนื่อยจริงๆไป
น้อยใจ
เต็ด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 
อาญา